สวัสดีจ้า ช่องเต็งตองชาแนลจ้า ปิด หาแนวกินกันพี่น้อง ว่าสิหาหยังกิน มันก็เช้าอยู่ บ่จักสิหาหยังกิน บักนาวมาก็เหี่ยวเลยพี่น้อง บักนาวมามันเหี่ยวเลยพี่น้อง มันเหี่ยวแล้วจ้ะ มันเหี่ยวแล้ว นี่ มันเหี่ยวแล้ว บักนาวมา เบิ่งหลายๆ มุม หน้าเขา ไปส่งลูกสาว บ่ได้แวะซื้อของกินเลยจ้ะ สิตำบักม่วง คือว่าสิตำแต่เช้าเนี่ย มีไผกินนำข่อยอยู่บ่จ้ะ มีไผจะกินนำบ่ ตำบักม่วงน่ะ บาดนี้ เฮ้อ ตำแต่เช้าบาดนี้ เห็นแต่งานนี่แล้วบัดจ้ะบาดนี้ เห็นแต่งานในกะละมังนี่ล่ะจ้ะ มีงานอยู่จ้ะ แต่ว่าหากว่าท่าน ไปไหน
ย่างให้ไก่
ย่างให้ไก่ แต่คนกำลังหาของกิน ข้อยฮู้แล้ว ข้อยคิดเห็นแล้วกับข้าว กับข้าวเก่าในตู้เย็นบ่ ข้อยสิเอามาอุ่น แล้วก็แจ่วนี่ล่ะจ้ะ บ่นี่เลย กินข้าวกินง่ายๆ ล่ะจ้ะ ตอนเช้า โอ้ โอ้ เด้อ มือบังกล้อง เงินเติมน้ำมันรถ พายกระเป๋าใหญ่คือบ่เติมให้แหน่
ขี่รถต่อบ่เคยเติมน้ำมันจักเทื่อ
บ่ได้เกี่ยวเลยด่ากัน
มาจ้ะ ย่างหาแนวกินนี่ล่ะ โอ้ย มืด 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 นั่น ปรับแสงบ่ ไปปรับแสงแต่ทีแรก ปิด หาก่อน เอาไฟเข้าห้องมา ทองเอ้ย มาทักทายหน่อยลูก ทองอยู่ไหน อยู่ หาแม่หน่อย ปึ๊บ นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ บอกให้มาทักทาย ไม่ได้บอกว่านั่งหัว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเริ่มบินได้แล้วครับ สวัสดี บินได้แล้วครับ ครับ ผมบินได้แล้วครับ ผมเริ่มบินได้แล้วครับ เก่งไหมครับ ผมก็กินเก่งด้วยครับ ผมดื้อด้วยครับ อยู่มายามใดกับบัดนี้พอแต่เขามาห้อง เมื่อวานนี่ออกไปข้างนอก บินพ้นแข็งบินขึ้นหลังคา บ่มีหม่องลง บาดแมวสิคุบเอาเพิ่นตั๊ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เกือบคักแฮง อยู่ซื่อๆ บ่อยู่ ว่าสิออกไปเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ บ่จับ ไปเกาะ ไปบินไปเกาะรถคันละคันหนึ่งแหม ทะเบียนรถ โอ้ย ออกหวยลาวเมื่อคืน ข่อยว่าสิ ข่อยเพิ่นจับ นี่ล่ะ เอาอะไร กินอะไร กินข้าวอยู่ไหน พี่ตองไว้ไหน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะคะ